สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนครับเนี่ย
ดิฉันจะไปเอารถน่ะ
ถามมันทำงานอะไรอะ
พวกคุณมีอะไรคะ
อ๋อเห็นวิ่งวิ่งแบบว่าเหมือนจะรีบอะ ระวังชุดขาดนะชุดชุดดูแพงมากเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ ไม่หรอกค่ะฉัน ทำงานบริการ
อ๋อโอ้โหงั้นก็รายได้ดีเลยครับ
เอ่อนิดหน่อยค่ะ ก็พอได้นะ
มีมีสักสองพันไหม
ทำไมล่ะคะ
ผมผมขอยืมหน่อย แต่
ฉันไม่ยืมค่ะ
เจอกันข้างหน้าเลย จะคืนอ่ะ
ฉันเงินดิฉันเองก็น้อยอยู่แล้วนะฉันจะยืมทำไมนะ
อ่ะแล้วแล้วมีเท่าไหร่ครับ
ไม่สามารถบอกได้ค่ะ คุณมาแบบนี้แปลกๆนะคะ
แล้วแล้วถ้าแบบเนี้ยบอกได้ยังครับ
ยิงซ้ำเลย หลบหน่อยหลบหน่อย
หรือเราจะไม่ยิงหรือเราจะไม่ยิง
ยิงเลย
เฮ้ย เจอคนดื้ออีกซะแล้ว
ไปไป มีคนมีคน เดินออกมาจากมันอยู่เลย
สองร้อยแปดสิบอ่ะน่าจะเติมได้นะ ในตัวผม
เหรอ
เอาไหม
ขอจอยหน่อย
หายหมดเลยหมดตัวสองร้อยแปดสิบ
ถ้าไม่ให้จอยมาก็ปล่อยไป
ขอขอมีจอยไหมล่ะ มีจอยไหม
จอย จอยมีมี
เอาจอยมาแทนแล้วกัน
นี่
สักตัวหน่อย
โอเค เอ๊ะเดินทางปลอดภัย
จ้าไว้เจอกันครับ มันเดินอะไรเนี่ย
<laughs> ต่อยผู้หญิงเลยอ่ะ
มันนักเลงนะ ต่อยเจ๊
อ๋อสนิทกัน สนิทกันก็คือแก
ลงมาลงมา
ถือปืนถืออะไรพวกนี้มา
ถ้าขัดขืนจะได้
ยกมือ
ตายเลยตรงนี้
ยกมือ
โอเค
คนตัวนี้
ฉันบอกเลยนะฉันไม่มีอะไร
โอ้ไอ้นี่มันยาจกชัดๆกับ
ฉันเพิ่งติด
มีมาม่ามาม่าหนึ่งห่อกับน้ำเสือดำมาทำไมเนี่ย
โอ้ยวิน
เสือฉันไง
เอาเนี่ยเอาเนี่ยอ่ะอันนี้ ไปเก็บมาม่าไปกิน
โอเคไหม
ไปดีกว่าพวก
ไป
แมงจนชิบหายเลยวะ
โอ้ยแก ทุบคอฉันทำไมวะเนี่ย
ไปพวก
อย่าเพิ่งลุกนะเว้ย
แกเล่น
แล้วบอกแกเล่นผิดคนแล้วด้วย
จริงอ่ะจัดการเลย
อาสี่ค้นตัวมันหน่อยอาสี่
อะไรอะไร อ่ะ
ฉายาฉายาฉายา
เอ้ยอยากรู้จังเลยว่าถ้าผมหายไปเนี่ยพวกคุณจะโดนอะไรบ้าง
มีอะไรมั่ง
โอ้โหเหี้ยเต็มตัวเลยวะมีแต่อุปกรณ์พยาบาล
อะไร เจออะไรมั่ง
อ๋อมีแต่พวกขนมกับอุปกรณ์พยาบาลอะไรถังดับเพลิงอะไรอ่ะพวกถังดับเพลิงทำไมนะพวก
นายเป็นนักดับเพลิงเหรอ
อืมประมาณนั้นนะเอาผมขอเตือนไว้ก่อนนะว่าอย่าใช้ถังดับเพลิงนะมันอันตรายอะ
อ่าไม่ใช่หรอกไปทำไมอะพวกฉันไม่ใช่พวกใจบุญดับเพลิงให้ชาวบ้านนะ
โอเค
อืม
มีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
เงินนั้นอ่ะ
อืม
ติดตัวมีแค่ห้าร้อยเหรียญเองมั้งเนี่ย
ใช่อย่ามาเล่นเล่นเข้าใจไหม
คนลืมนับกระเป๋าไหนหรือเปล่า
เออจริงๆผมมีแค่ห้าร้อยเหรียญติดตัว ผมมีไว้แค่เติมน้ำมันเองนะคุณจะเอาไหมล่ะผมให้
เอามา
อืม มันก็เซิร์ฟหรูไม่มีตังค์ได้ไง
เออ
ถ้าใช่พอดีก็หกร้อยห้าสิบห้าเหรียญเนี่ย
เออเอามาหมดเลยเอ้ยไปเรา
ไป
อืมรอพวกอ้วกขับออกไปก่อน ค่อยขับตาม
ถือมือไว้สูงๆไปพวก
มัน